อันหัวโขนนั้นมีไว้ใช้สวมหัว มิใช่ตัวตนเราจริงสิ่งที่เห็น เล่นตามบทที่เราได้ตามที่เป็น เมื่อเลิกเล่นต้องถอดวาง อย่าคลางใจ ทั้งหน้าพระหน้าลิงสิ่งสมมุติ ทั้งเดินหน้าถอยหลังวิ่งตามบท หมดเวลาลาโลงแล้ว แก้วกัลยา จงถอดมา วางลงให้ปลงใจ ในเวทีชีวิตนี้มียศศักดิ์ มีพำนักพักพิงให้ใครเข้าหา เจรจาพาทีถ้อยได้ทุกครา แต่ถ้าหมดซึ่งยศถาพาบรรลัย มีชีวิตคิดให้ดีดีหนา จงวางใจวางไว้เต็มอุรา ว่าชีวาต้องยังถึง ซึ่งความดี แลความดีจะคุ้มครองไม่หมองเอย ชีวิตคนเราต่อให้ขึ้นสูงสุดแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องมีวันตกลงมา ไม่มีใครสูงส่งเหนือกว่าใครได้ตลอดเวลา อย่าหลงระเริงกับหัวโขนที่ถูกสวมให้ หัวโขนถ้าใส่ได้ ก็ต้องถอดเป็น หัวโขนที่คุณสวมใส่อยู่ ย่อมมีวันหมดอายุ สูญซึ่งอำนาจยศถาบรรดามี แต่ความดีที่คุณมีต่างหาก ที่อยู่กับคุณอย่างคงทน ไม่มีวันเสื่อมสลายไป แม้วันที่คุณลาลับไป